สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า หรือ แปดสิบ กว่าเนี่ย สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บวกลบ ซึ่งห่างจากตรงนี้ประมาณไม่เกิน สามร้อย จุด ก็คาดการณ์อาทิตย์นี้จะเป็น low ของดาวโจนส์แล้วก็ low ของเซ็ตด้วย ก่อนที่จะเด้งดีเป็นอาทิตย์เลย SET Index เนี่ยคำว่าดีเป็นอาทิตย์เนี่ยหวังผลยังไง ก็เหมือนเดิมครับว่าแนวของเราเนี่ยที่เปิดกระโดด เปิดกระโดดที่ หนึ่งพันหกร้อยสิบหก นะ ถ้าจำไม่ผิดอ่ะ หนึ่งพันหกร้อยสิบหก นะครับ แล้วก็ไหลลงมาเร็วๆเนี่ยภาพของมันเนี่ยน่าจะเป็นดังนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าเด้งเลยแถว low เมื่อวันศุกร์หรือใกล้เคียงนะครับ
ครับ
ก็น่าจะดีดมาที่ตรงนี้นะครับ ตรง หนึ่งพันหกร้อยสิบหก
พันหก พันหกร้อยสิบหกอืม
ไม่ก็ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ
ครับ
แล้วก็ลงมาแถว หนึ่งพันห้าร้อย บวกลบ
ฮะ
นะฮะ อีกทีนะ <laughs> ลงมา หนึ่งพันห้าร้อย บวกลบอีกนะฮะ นะเดาว่าอย่างนั้น หรือถ้าอาทิตย์เนี้ยแย่หน่อย นะครับดาวโจนส์ยังเหลือเหลือ
อืม
gap ลงอีกหน่อยนึงเนี่ยเดานะก็ไม่รู้ถูกไหมนะ
ฮะ
หรือก็ลงแล้วลงเลยไม่รู้แต่คิดว่าน่าจะดีดนะ เอ่อสมมุติว่าบ้านเราเนี่ยยังไม่ได้ดีดลงมาเนี่ยมันจะเกิดแนว ที่อาจจะเกิด shoulder ขวาแถว หนึ่งพันห้าร้อยสิบ ถึง หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ
ฮะ
หรือใกล้เคียงต่อยเป็น หนึ่งพันห้าร้อย ก็เช่นกันนะครับ
ฮะ
นะแล้วตัวเลขของการเด้งเนี่ยก็เท่าเดิมครับ
อืม
คือ หนึ่งพันหกร้อยสิบหก ถึง หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ แล้วลงอีกครับ
ครับ
นะฮะไอ้คำว่า หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ เนี่ยอย่าไปคิดว่า สามสิบ เป๊ะนะมันจะ สี่สิบ ก็ได้นะอันนี้ไปคุยในอนาคตนั้นจะเห็นด้วยว่าทั้งสอง
อืม
choice ในความเห็นผมนะคนอื่นไม่รู้ออกมาตรงกันครับว่าดัชนีน่าจะดีดกลับมาเลข สิบหก กว่ากว่า
อืม
นะคือ หนึ่งพันหกร้อยห้า ถึง หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ ทีนี้เราเข้าไปใน detail ดูนะฮะ ครับเดี๋ยวนะครับ เข้าไปใน detail ก็คือว่าตัวเซตวันวันนี้สองวันนี้นะครับหรือสัปดาห์นี้เลยก็ได้นะครับ ถ้าหากว่ามีการถอยลงเนี่ยมันจะมี support เยอะแยะที่มัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะจะพูดว่า support เนี่ยมันก็ยากอยู่แต่ว่าถ้าพูด most probable low เนี่ยมันจะกว้างนะครับคือ ไม่ว่าจะเป็น หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสี่ถึง หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า แถวนี้นะครับหรือว่า หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ตรงนี้ หรือว่าถ้ายิ่งลง new low นะครับยิ่งมีโอกาสดีดขึ้นมานี่เราจะพบว่าก้นเก่าเนี่ยอยู่
ครับ
หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ นะครับเพราะฉะนั้นมันเป็น resistance ชั่วคราวที่คาดว่าสมมติว่าดีดมา หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ จะจอดไม่จอดก็ได้จอดถ้าจอดเนี่ยก็น่าจะจอดชั่วคราวแล้วดีดขึ้นไป หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ ตรงหัวตรง
ครับ
low นี้นะครับแล้วก็ หนึ่งพันหกร้อยห้า ไม่ยากนะครับ
คือพูดง่ายๆก็คือไม่ว่ากรณีไหนก็จะดีดไปพันหกร้อยกว่าว่างั้นเถอะ
แสดงว่า คิดว่าอย่างนั้นนะจะถูกไม่ถูกเป็นอีกเรื่องหนึ่งแล้วก็ไอ้พันพันห้าร้อยแปดสิบเนี่ยเป็นแค่
อ่า อ่าเข้าใจเข้าใจ
resistance ย่อยไม่ใช่เป็นเป้าหมายนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ เนี่ยอาจจะเริ่มต้องระวังว่ามันอาจจะดีดได้แค่นี้ก็ได้ นะฮะแต่ว่าแต่ว่าโดย most prob แล้วเนี่ยมันน่าจะถึง หนึ่งพันหกร้อยห้า เป็นอย่างน้อย
ครับ
นะครับหรือว่า หนึ่งพันหกร้อยสิบสี่ เอาไม่อยู่ สิบหก เอาไม่อยู่มา หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ ก็ได้อันนี้ไปดูอนาคตแต่ว่าถ้าต้องการสิ่งที่เรียกว่า เอ่อ safe หน่อยเนี่ยเวลาเด้งขึ้นมาเราก็ไปอัปเดตแต่ให้คาดเดาไว้ก่อนว่าเป็น หนึ่งพันหกร้อยห้า หนึ่งพันหกร้อยสิบห้า ลงซื้อแต่อยู่ที่ปัญหาหนักเลยนะครับคุณอริยะคือลงเท่าไหร่ซื้อ
ครับ อืม
อันนี้ยอมรับว่ายากตรงนี้นะครับว่าเอ๊ะมันลงนิดเดียวซื้อหรือว่าหรือว่าลงเท่าไหร่ซื้อแต่อย่างไรก็ตามนะครับผมให้ข้อสังเกตอย่างนี้ครับว่า ถ้าหากว่าดัชนีเนี่ยนะครับ สามารถเกิน หนึ่งพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด ได้เนี่ยแปลว่ามันกำลัง rebound ละ
ครับ
แต่ถ้ามันยังไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยมันอยู่ในช่วงลงอยู่เนี่ยโดยหลักการนะครับเอ่อเราอาจจะทยอยซื้อเพราะว่ามันไม่สามารถบอกได้ชัดว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับตั้งแต่ เอ่อ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับแถวนี้นะครับ คือคือข้างบนก็รอเกินหัวนี้ข้างล่างก็คือ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ตรงนี้หรือบางทีเนี่ยลงกระทั่งนิวโลมา หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ กว่า หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ กว่าเนี่ยเริ่มทยอยซื้อละ
ครับ ครับครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะถ้าเป็น หนึ่งพันห้าร้อยสิบ บวกลบถึง หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ เนี่ย น่าซื้อชิงชิงซื้อเลยนะครับผิดก็น่าจะไม่มากนะครับสิ่งที่ควรจะเตือนมากที่สุดคือถ้าลงอาทิตย์นี้แรงเนี่ยไม่น่าขายแต่น่าสวนซื้อ
อืม อืม